โอ้ยยังบ่ได้แล้วอยู่ ใส่อะไรยังใส่ยังเนี่ย
ใส่ข้าวเบื่อ
ตัวงาม
สบายดี
เบอร์ 40ใส่ได้
มื้อนี้ มาแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องแกงหน่อไม้
42
มาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิเลยสินี่จ้าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดละโงกกับเห็ดปวก
ป้าได้เสาไฟเสามันเลยวันนี้ กำลังมาเลยเสา
ตอนนี้กำ ลังโพด
เจ้าบ้านนี่
เหนียวแบบบ้านเฮา
มึง
แซ่บ
มันอยู่ไปประจำโคตรโคตร เออมันยังคิดอยู่มันถือ
เห็ดละโงกเด้อนี่เห็ดละโงกเห็ดละ
30 บาท
ยังร้ายแล้ววะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
โอ้ยคนอยู่
ว่าเรื่องเกิบแล้วก็แนมเบิ่งเกิบ
ว่านี่ไปจอยบอก
บ่
แกง
เดี๋ยวไปกัน
เดี๋ยวซาลุยสิทำแกงหน่อไม้
ได้ยินอยู่เพิ่นว่าฝรั่งมาท่าต่อยมวย วันนี้
ตอนแรกก็ไป
ให้มันผดก็สิตักออกมันสิหล่นหม้อ
มาท่าต่อยมวยในสวนนั่นแหละ
อยู่บางแสนบ่ลูก
แต่ทางนั้นเป็นมวย ต่อยมวยเหมือนท่า
มันลื่นเขาคั่วบ่ได้ผูนี่
ไปจำมาท่าแล้วบ้านเขา
ไม่ได้เลยนี่ได้แต่ผูสี
เขาเอิ้นมา
ปุ๊บมันสวน
ขาว
บ่ยุ่มบ่
จะบ่แพ้มันเลย
เอิ้นมาไปเที่ยวเนาะเขา
เออได้แต่ฟิลล่ากับตัวนี้โอ้ยมีสื่อกันอยู่ห่างนี่
ไปกับ หมู่
เบิ่งซิมก่อนเด้อ
ที่คนลาวนำ
นี่มันดีนะงานมา
ไปแล้วหมู่
อืม
ไปจับของ ซื้อเนาะ
มันทอนมือ
มาจับมาร่วม
เอ๊ะ
เอาป่านเอา
เลย
ลืมเกียมของ
รวมกับเขา 88ก็ยังออกมาแล้วมั้ง แต่ว่า88 9 9 9 9 9
จางเหรอจางเกลือหรือจางปลาแดก
ปลาแดก กุ้งเอาทิชชู่มาเสร็จในละแผ่นหนึ่ง
เพิ่นจะกี่
เอาตัวสั่นๆนะเด้อ
อ่ะ
ตัวใหญ่ๆมาต้องเอามันไม่ซับน้ำ
เดี๋ยวนี้ตัวนี้
ได้เลย
ตัวสั่นๆสีฟ้านั่น
จะบาท
อะไรเหรอ
เดี๋ยวอันนี้ราคามันนะ
ราคาเดียวกันมั้ย
มันก็แล้วแต่ว่า
หอมดิ
โอ้ย 45พอดี
มันจังสิบ่ได้ซัก
โอ้ 40 40 40วะ
45 ไม่ใช่พอดีเลย ของกู42
เออแม่น
พอดี
อันนี้มันสั่น
เออ ชีมึงยังจะมาใส่45มันกระดอก
ผมขอ44สีฟ้า 42
ว่าสั่นแล้วนะเพราะว่าเขาสิได้เอฟเกิบอันนี้แล้วเนาะ
รุ่นของมึงนี่นั่งบอลมายางมาแล้วนะ
เบิ่งเด้ติเว้ย
งามเลย บอล
แม่นนะ44บ่แม่น42บ่เท้า
44 43สีดำซื้อมาใหม่
บ่
เดี๋ยวเตะบ้าน
เจ้าสิกินเลยนะหรือสิให้จงให้เดี๋ยวนี้
บอกกินกินเป็นเบิร์ก
เอา
ตรงนั้น
เอาไปปล่อยป่าผัวนี่ก็ได้
ต่อนิดนึงพอได้กินหน่อยหนึ่ง
ไปไป ไม่กินก็เสียใจนะคะ
ยิงยังไง
ยังไม่ได้เอาอันถ้วยกับบัว
อ่ะ
เนาะ
อันนี้ว่าบอกคุณรีตังมา
เออรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่ว่าของเรามันอะไรเขาใส่ไงนั่นแล้วบ้าน
มาเวลา
นี่เห็นบ่ตอนยังไงโอ้ว้ายแซ่บจะยั่วจ้า มามามากินพี่น้อง
อันนี้มันรุดเลยมันชอบสีสูง
แกงหน่อไม้
เนาะพอแล้ว
เอาเขาเห็นมันเป็นหงมันบอกปินแล้วก็เออใต้แล้วแหละวะ
คาแรคเตอร์ก็
เดี๋ยวสับนี่แหละเด้อแกงสูกินแหละ แกงหน่อไม้สูกินเลย มักไอ้ยังก็มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า